วันนี้เริ่มที่การเสียชีวิตของพ่อครูคำผายนุปิง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวานนี้ ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของวงการศิลป์ไทยนะคะเมื่อพ่อครูคำผายนุปิง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ขับซอ วัย เก้าสิบสี่ ปีได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคชรา หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลน่าน ซึ่งครอบครัวได้มีกำหนดรดน้ำศพที่บ้านหัวนาอำเภอภูเพียง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้ โดยมีนายอุกฤษพึ่งโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีรดน้ำด้วย สำหรับพ่อครูคำผายนุปิงนะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่บ้านหัวนา ตำบลท่าน้าว อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยเมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็ตัดสินใจไปเป็นช่างซอตามที่ฝันเอาไว้ ด้วยการไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อครูชัยลังกาเครือเสน ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นนะคะพ่อครูคำผายก็ฝึกเล่นสล้อซอซึงเรื่อยมา จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปี ก็แยกมาตั้งวงซอเป็นของตัวเองในชื่อว่าคำผาย รับงานแสดงซอเรื่อยมา ซึ่งก็ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ช่วยอนุรักษ์และสืบทอดดนตรีพื้นบ้าน ให้อยู่คู่กับจังหวัดน่านมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะ ตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะพ่อครูคำผายได้อุทิศแรงกายแรงใจ สติปัญญาตลอดจนกำลังทรัพย์ เพื่องานวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างจริงจังมาโดยตลอด จนได้รับการประกาศเกียรติคุณซอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับโล่เกียรติคุณจากการประกวดการสื่อการแสดงพื้นบ้านภาคเหนือ ในการประชาสัมพันธ์ โครงการสร้างงานในชนบทของจังหวัดลำปางและได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม สาขาศิลปะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก่อนจะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านขับซอ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในที่สุด ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพ่อครูคำผายด้วยนะคะ